ความประมาทไม่มีบวกแต่มีลบอุบัติการบัดซบอุทาหรณ์ร้าวราน ประมาทเลินเล่อไม่ปลอดภัยจะทำงานแห่งไหน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับละครที่เราจะนำเสนอต่อไปนะครับ เป็นละครเรื่องราวเกี่ยวกับความปลอดภัย
ค่ะ
ซึ่งสำคัญ
อืม
มากๆนะครับสำหรับผู้ที่ประกอบการและก็ผู้ใช้แรงงานครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งผู้ประกอบการนะคะจะต้องให้ความรู้แล้วก็ทำการอบรมพนักงานของตนเองนะคะ
ครับ
ในเรื่องของการตรวจสอบเครื่องมือเครื่องจักรรวมถึงระบบไฟค่ะว่ามันพร้อมใช้งานหรือไม่นะคะ
อืม ถูกต้อง
โดยเฉพาะอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยค่ะ
สำคัญมากๆนะครับ โดยจะต้องไม่เลินเล่อนะครับและจะต้องมีสติอยู่ตลอดเวลา
อืม ค่ะ
คอยสังเกตครับว่า
อืม
เอ๊ะทำไมไฟอันนี้มันกระพริบบ่อยจัง เอ๊ะทำไม
ใช่แล้ว
มันดับไปหรือว่าเอ๊ะทำไมขั้วมันแดงๆ
หรือเอ๊ะได้กลิ่นอะไรแปลกๆหรือเปล่า
เอ๊ะ กินแก๊สไง
ไม่ได้เลยนะคะ
อ้าวก็คอยดมคอยเอ๊ะได้กลิ่นอะไรนิดๆก็เอ้ยช่างมันเถอะอย่างนี้ไม่ได้
โอ้โฮนี่พูดแบบนี้เนี่ยแสดงว่าละครของเราวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของการทำครัวอยู่ในอาหารอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ
นะครับ อยู่ในอาหารทำครัวอย่างนี้เป็นต้นนะครับเรื่องของวาล์วต่างๆ
ว้าว
น้ำต่างๆ อะไรอย่างนี้นะครับ
อื้อฮือ
ต้องคอยตรวจเช็คให้ดี แล้วก็พอรู้พอได้ยินหรือได้กลิ่นเนี่ยก็ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ใช่แล้วค่ะ
นะครับให้รีบมาแก้ไขนะครับ ก็จะไม่เกิดความเสียหายขึ้น
อืมใช่แล้วค่ะ
นะครับ และทุกคนก็จะปลอดภัยครับ
เพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้เราไปชมกันเลยค่ะละครเรื่องพฤติกรรมความปลอดภัยค่ะ
ความประมาทไม่มีบวกแต่มีลบอุบัติการบัดซบอุทาหรณ์ร้าวราน
สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยก็มีการเชิญประชุมอีกครั้งหนึ่งนะครับในหัวข้อของการประชุมในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความปลอดภัยในการทำงานนะครับ ในการทำงานเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยก็จะมี เรื่องใหญ่ๆอยู่ 3-4 เรื่องนะเรื่องไฟฟ้าเรื่องเครื่องจักรเรื่องแก๊สแล้วก็ เรื่องการทำงานที่มีอุปนิสัยของความปลอดภัย นะ โดยตรงนี้เนี่ยเรื่องไฟฟ้านะฮะก็ในการทำงานต้องมีการตรวจสอบต้องมีการทำงานอย่างเข้าใจ แล้วก็ต้องใส่ใจว่าไฟฟ้าตรงนั้นเนี่ยมันอยู่ใน ลักษณะที่ปลอดภัยไม่มีการ แตกหรือว่าการเข้าไปจ้ำสายที่เป็นสายว่างๆนะ เพราะฉะนั้นในการใช้ก็ต้องเป็นเรื่องของปลั๊กที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ นะครับในส่วนของการทำงานกับเครื่องจักรนะครับเครื่องจักรของเราเนี่ยมันจะมีลักษณะของการทำงานเป็นแคมป์กดเพราะฉะนั้นในการทำงานกับแคมป์กดเนี่ย พวกเราก็ ต้องทำงานโดยที่ให้ความรัดกุมอย่าเอามือเข้าไปสอดไว้ในแคมป์นะ เพราะว่าขณะที่เครื่องจักรมันทำการหนีบเนี่ยถ้าเราเอามือเข้าไปอยู่ภายใต้การหนีบของมันเนี่ยเราก็จะได้รับบาดเจ็บนะครับบางทีนิ้วเนื้อแตกอะไรทำนองนี้ นะส่วนตัวสุดท้ายเรื่องของแก๊สนะที่เราใช้ในการทำงานนะครับก็ต้องตรวจสอบนะอย่าให้มีเรื่องของการรั่วนะพวกของกลิ่นอะไรต่างๆเราต้องสังเกตว่ามีกลิ่นรั่วจากตรงไหนไหมโอเคนะก็ทั้งหมดนะครับก็วันนี้คงมีเท่านี้นะมีใครที่ ยังสงสัยประการใดไหม เข้าใจกันหมดทุกคนไหมครับ เข้าใจโอเคครับถ้างั้นวันนี้เราปิดประชุมเท่านี้ครับขอบคุณครับ
คนหลายคนไม่ใส่ใจ
ผู้การครับ ผมมารายงานความเรียบร้อยครับ
อ้าวมีอะไรว่ามาชาลี
ขณะนี้ได้เกิดเหตุไฟฟ้าลัดวงจรที่สโตร์ครับผม
ฮะ
แต่ไม่ต้องห่วงครับ ทางเราจัดการไปที่เรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างปกติครับผม
เอารับทราบ
คนเศร้าย่อมเข้าใจคนเศร้าตกงานแล้วงานเล่าสะเทือนหม้อข้าวเท่ากัน
ผู้การครับ มารายงานอีกแล้วครับผม
อ้าวมีอะไรว่ามาครับ
ขณะนี้ได้เกิดสัญญาณเตือนภัยผิดปกติ
ฮะ
แต่ไม่ต้องตกใจครับ เพราะว่าทางเราจัดการไปที่เรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างปกติครับผม ผู้จัดการครับ มารายงานอีกแล้วครับ
เอาว่ามา
ตอนนี้ได้เกิดไฟไหม้ที่ห้องครัว แม่ครัวกำลังเอาเครื่องฉีดดับเพลิงไปฉีด
เป็นอะไรบ้างไหม
ไม่เป็นไรนะครับ ทางเราจัดการเรียบร้อยเป็นปกติครับผม
เอารับทราบ
เลิกประมาทเสียที ปลอดภัยชีวีร่วมกันสองคำวิธีเดียวกันร่วมด้วยช่วยกันนะไม่ประมาทเลิกประมาทร่วมกันปลอดภัยชีวิตร่วมกันสองคำวิธีเดียวกันร่วมด้วยช่วยกัน นะไม่ประมาท
ความปลอดภัยในการทำงานนั้น ไม่ใช่หน้าที่ของแรงงานหรือผู้ประกอบกิจการของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่เป็นหน้าที่ของทั้งสองฝ่าย ที่จะต้องช่วยกัน ป้องกันดูแลเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการทำงาน
เลิกประมาทเสียที ปลอดภัยชีวีร่วมกันสองคำวิธีเดียวกันร่วมด้วยช่วยกันนะไม่ประมาทเลิกประมาทร่วมกันปล อดภัยชีวิตร่วมกันสองคำวิธีเดียวกันร่วมด้วยช่วยกัน นะไม่ประมาท